KHONUATMAI มาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่KHONUATMAI เย้ วันนี้นะคะทุกคนพิมก็จะมารีวิวอาหารของโปรดนะคะ ของเจ้ากระปุกออมเงินแล้วก็มันนี่อีกแล้วนะคะ ทุกคนก็คือตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะ ทุกคนที่พิมพ์เลี้ยงเนี่ยที่พิมพ์เลี้ยงเอาต้องบอกก่อนนะคะ ว่าคลิปเนี้ยไม่มีสปอนเซอร์ใด ๆ เลยนะคะไม่มีสปอนเซอร์เลยนะคะแล้วคือตั้งแต่ตอนเล็กๆเลยนะคะ พิมจะ เริ่มตั้งแต่ตอนเล็กๆยันจนปัจจุบันเลยนะคะ จะได้แบบรู้กันหมดเลยนะคะ ตอนเล็กๆเนี่ยพิมจะให้กินอาหารตัวนี้นะคะ ทุกคนเป็นเหมือนซากุระทั่วไปเลยนะคะ ทุกคนเป็นอาหารปลานะคะ เป็นอาหารปลาเล็กๆนะคะเขาก็ทานมา ตอนนั้นเขาเล็กขนาดไหนเขาเล็กขนาดประมาณนี้ได้นะคะ ทุกคนประมาณนี้ได้นะคะเขาเล็กประมาณนี้เลย ก็ให้ทานมาสักระยะหนึ่งพอเขาเริ่มโตขึ้นมานะคะพิมก็จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะคะ เป็นอาหารเต่านะคะ ทุกคนเป็นอาหารเต่าน้ำนะคะ แล้วก็พอเขาเริ่มโตขึ้นมาอีกก็คือเนื่องจากตอนนั้นเนี่ยพิมพ์ย้ายที่นะคะ จากที่มหาลัยเนี่ยก็กลับมาบ้านนะคะ ทุกคนพิมพ์ก็เลยเหมือนหายากอะค่ะ อาหารแบบว่า อาหารเนี่ยไม่รู้จะหาที่ไหนนะคะ พิมพ์ก็เลยสั่งมาเป็นจากเน็ตนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เปลี่ยนลองให้เขาเป็นทานเป็นตัวนี้ดูนะคะ แล้วก็พอต่อมาเนี่ยพิมพ์ก็เหมือนกับเวลาพิมพ์ดูพิมพ์หนึ่งก็เหมือนดูกับประมาณว่า ดูที่ผลิตดูเหมือนดูข้างกล่องตรงนี้นะคะ ทุกคนว่ามีประมาณไหนอะไรยังไงนะคะเหมาะกับเขาหรือเปล่านะคะ ก็ถึงจะซื้อให้เขาแล้วก็ปัจจุบันพอเขาโตขึ้นนะคะ พิมพ์ก็เปลี่ยนอีกแล้วนะคะ เป็นเจ้าตัวเนี้ยพิมพ์คิดว่าโอเคแล้วนะคะสำหรับเขาแต่ว่าในอนาคตก็อาจจะเปลี่ยนไปอีกนะคะ เนี่ยทุกคนก็คือโอเคนะคะสำหรับใครที่จะเลือกอาหารเนี่ยก็ ถ้าพิมพ์แนะนำนะส่วนตัวของพิมพ์นะคะเราก็อันดับแรกก็ต้องดูงบประมาณของเราด้วยนะคะ เพราะว่าตะพาบเนี่ยปากเขาเป็นแบบปากเขากว้างนะคะ ทุกคนอาหารที่เขาทานเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยงบประมาณก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของคุณค่าทางอาหารต่างๆ ให้กับเขานะคะ แล้วก็สำหรับน้องๆนะคะที่ เริ่มเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่างบประมาณคือเราก็เป็นเด็กนักเรียนเนาะหรือว่าเป็นนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะงบประมาณอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้น พิมพ์ก็แนะนำว่าให้ลองเป็นอาหารปลาดุกก่อนนะคะ ถ้าเขาทานได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาหารปลาดุกก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครอยากแบบว่าอยากลองเป็นอาหารเต่าเลยนะคะ พี่อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าก็เป็นตัวนี้นะคะ ทุกคนที่พิมพ์บอกไปราคาไม่ได้แรงมากนะคะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากให้พิมพ์เนี่ยไปหาข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเรื่องตะพาบนะคะ ก็สามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้ทางคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ พิมพ์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ในคลิปหน้านะคะ พิมพ์เนี่ยจะคุยกันเรื่องถึงโรคของน้องตะพาบนะคะ แล้วก็วิธีรักษานะคะว่าเขามีอย่างไรกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พิมพ์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญนะคะ ฝากกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ไม่พลาดคลิปที่พิมพ์จะทำให้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย